สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ในตอนเย็นๆของวันที่ 10 นะ 10 สิงหาคม 2566 นะฮะ ฝนหยุด 2 วันแล้วนะ อากาศแจ่มใสนะ ดินก็เริ่มแห้งแล้วนะ แต่ว่าน้ำในนาเพิ่มปริมาณขึ้นทันทีเลยนะ มาจากโขงหรือเปล่านะ น้ำไม่อดปีนี้ <coughs> ขออภัย ไอครับผม <coughs> ชมบรรยากาศตอนเย็นๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ แดดกำลังตากพร้อมนะ ใกล้จะแสงสุดท้ายของวันแล้วนะ กำลังจะลาไป กำลังจะลับ แต่อากาศร้อนจัดนะ เป็นเพราะว่ารังสีของพลาสมาของดวงอาทิตย์มันมาแรงนะ เผาโลกอย่างเดียวนะครับผม ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะ เรามาชมเลขที่มีชื่อว่าเลขสอดแนม 8 ชุดบนนะ ชุด 2 ตัวนะครับผม วันนี้จะเดินเข้าเหมือนเดิมไหมนะ มันมีวิธีเขียนนะ เขียนแบบไหนจะเขียนให้ชมนะ เขียนแบบไหนจะเขียนให้ชมนะ เอาหลักหน่วยนะครับผม เอามาหมดเลย นี่ 0 0 0 0 1 2 เอาห่างๆกันหน่อยนะ 3 4 5 สีแดงเขียน นี่ได้ห้องหนึ่งแล้วนะ หกตัวนี่จะต้องมาหนึ่งตัว ตัวที่เลขไม่มาเนี่ย เรารู้แล้วว่า 012 ไม่มานะ เดี๋ยวขีดออก ตัวที่มาก็อีกตัวหนึ่งต่างหากนะ 0 1 2 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ขีดเส้นอีกทีหนึ่งนะ ที่จริงน่าจะจบได้นะแต่ไม่จบนะ ยัง2 3 4อีก แล้วก็5 6 7อีกใช่ไหม2 3 4พอแค่นี้ก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นแบ่งห้องนะปั๊บปั๊บนั่น เลขวิ่งของเรานะ012นี่ไม่มานะนี่012ไม่มา เลขตัวที่มานะ3 4 5จะมานะ3 4 5มานะ ฉะนั้นคำว่าเลขมา เลขไม่มาเราตัดออก012นะปั๊บปั๊บปั๊บนี่3 4 5เนี่ยเอาตั้งแต่ตรงนี้นะ012อยู่ตรงไหนเอาออกให้หมดเลยเอา น่าเห็นไหมเสร็จแล้วเราจะจับประกบกันนะ จับขอบสุดท้ายก่อนนะ3กับ5ไป7ไป7ไป3ไป3จับ FC มองทันหรือเปล่านะ3มา7ก็3 7 3ไป3ก็3 3 5ไป7ก็5 7 5ไป3ก็3 3นะเอา4ต่อไป4อยู่ตรงกลางนะ4จะต้องไปหา6หา9นะมุมนี้นะไปเลย4 6 4 9 4 8 4 1ไม่มานะถูกตัดแล้ว1อ่ะ0 1 2นี่ถูกตัด มีแต่4 4 4 4 8กับ4 4นะ ได้8ชุดนะ8ชุดบนนะครับผมผลแทบไม่ต้องบอกนะ ผลออก57เอาตรงนี้เขียนผิดนะ57แล้วก็53นี่เนี่ย57แล้วก็53แม่เขียนเป็น33เรามองหาผลออกไม่เจอแน่นะอย่างนี้4 5 3ครับผม มันออกของมันนะ8ชุดนะ ใครตัดได้ก็ตัด เรามาดู ชุดนี้นะ ชุดจะออกวันที่16สิงหาคม2566ใช้เลข3นี่แหละหลักหน่วยนี่แหละมาตั้งนะ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7ขีดไว้ ที่จริงเราประกบทางนี้ได้นะ6 กับ 7ฝั่งนี้เนี่ย ทางนี้เอามาหมดเลยนะ6 7 6 7 8สำหรับงวดนี้ผมจะประกบ จุดนี้ด้วยเพราะเป็นเลขที่มานะ เลขที่มากับเลขไม่มาเนี่ยเป็นยังไงนะ4 5 3นะ3 4 5วิ่งเลขไม่มานะ3 4 5ไม่มานะมาแต่สีแดงเขียนนะ6 7 8นี่6 7 8เป็นเลขวิ่งนะ ตรงนี้นะวิ่งนะไม่พลาดนะเดินมา9งวดยังเดินดีอยู่ งวดนี้ก็คิดว่าไม่พลาดนะเอาจับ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  ตัดออกซะก่อนนะ3 4 5ตัดออกหมดเลยปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บนาน เอาขอบก่อนนะ6ก่อน6 6นะ60นะ80 8 6จับเอาสีไหนจับเอาสีน้ำเงินดีกว่า6 6 6 0 6 6 6 0 6 6 8 0 8 6เรามาดูว่าฝั่งนี้เราจะจับได้ไหมนะ6ฝั่งนี้มันไปที่69 62นะได้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนสีแดงฝั่งนี้นะ6กับ8จับแล้วนะต่อไปเหลือ7 7 9 7 2นี่79 72ต่อไป71แล้วก็77เลขชุดนี้มีเลขเป่าด้วยนะฮะ ผมจะจับฝั่งนี้นะ6มาที่ตัวไหนได้บ้างนะฮะเอาสีแดงเขียนดีกว่า มันได้8ตัวแล้วนะมันจะเพิ่มมาอีกกี่ตัว ถ้าฝั่งนี้69 62นะ69กับ62 61ตัวเดียวนะ69 62 66อ้าวมี66 61 68 7นะ73ไม่มามา70ตัวเดียวกับ77นี่70 77แต่ว่าเราจับเฉพาะมุมนี้ไปนะจับไปมุมนี้มุมเดียวก็โดนอยู่แล้วนะ คัดเลือกเอานะครับผมใครชอบตัวไหนก็คัดเลือกกันเอา ยังไม่ ฟันธงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ มันก็มี60นะตัวนี้ลดไปเยอะนะ ตัวนี้ดังนะ60จะบอกให้72 79 70แล้วก็61 16มีไหม 86 นี่กลุ่มพวกนี้ดังนะ 86 นี่ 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 68 86 69 86 อ้าว ประมาณนั้นนะฮะ อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม แคปหน้าจอไว้ บอกว่าได้แปดตัวแล้วมันเกินแปดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แน่ เกือบเท่าๆ กันนะ สองฝั่ง ได้ขณะนี้ก็เวลาผ่านไป 9 นาทีนะ 59 วินาที 10 นาทีพอดีนะ จะสังเกตเห็นว่าการคำนวณตัวเลขของช่องปู่เยี่ยมพารวยไปเร็วนะ ก็ FC เม้นมากันนะครับ ว่า แต่ละคลิปละคลิปเข้าใจกันไหมนะ หมดเวลาแล้วนะ ดูแดดสุดท้ายที่จะลาจากทุ่งนานะ อันนี้ป่า ป่า ป่า จากป่าก็เป็นทุ่งนา แน่ แสงไปไกลลิบแล้วนะ เห็นไหม น้ำอยู่ในทุ่งนา เจิ่งนองขึ้นเกินนาเข้ามา ไอ้ที่เป็นธงทิวนะ ไม่ใช่จะทำบุญกฐินผ้าป่านะ เป็นไอ้รั้วไฟฟ้านะ รั้ววัว พอวัวไปชนก็กระตุกนะ วัวก็จะไม่ใกล้นะครับผม เขาก็จะรู้ เป็นแนวรั้วไฟฟ้านะ ข้าวงามผิดหูผิดตานะ ได้น้ำฝนเขียวนะ เขียวครึ้มเลยนะครับผม เขียวไปทั่ว เขียวไปหมดนะ เขียวแบบไม่มีที่ติ ก็ 18 19 นาฬิกาแล้วนะครับผม หมดเวลาแล้ว ก็ขออำลาพาจากนะครับผม FC แฟนช่องกันเท่านี้นะฮะ โชคดีกันทุกท่านนะครับผม เงินเต็มกระเป๋า ก็เอาไปเทียบกับกูรูอาจารย์ท่านผู้อื่นดูนะ ว่าจะมาแนวทางมาเหมือนกันไหมนะ ถ้าเหมือนกันก็ถือว่าเข้านะครับผม เป๊ะๆ เลยนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ไปแล้ว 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 สตูดิโอแห่งใหม่นี่แม่ ถ่ายทำได้ดีนะ สวย วิวสวย ธรรมชาติสวย อำลาพาจากครับผม